รถที่ไม่ใส่กรองอากาศ ข้อที่ควรรู้นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับคาร์บูเรเตอร์หรือจะเป็น อ่าคาบูกับอะไรวะ หัวฉีดเออแต่ตัวคาบูที่ผมเจอกับตัวเลยนะครับก็คือไม่ใส่กรองอากาศอะไรเลยนะอันนี้ก็คือจะเป็นกรอง จะเป็นกรองแต่ง มันจะมีกรองเดิมกรองแต่งรถคันไหนที่ปล่อยดูดสดในที่เขาเรียกกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เปิดออกมาเลย เห็นปะเห็นสีมันปะอันนี้คือปล่อยน้ำมันแห้งไปแล้วนะครับ ดูข้างในครับ เพื่อนๆเห็นเศษ เห็นเศษอะไรปะ เศษเศษทรายเศษฝุ่นเศษอะไรอะเห็นปะพวกเนี้ย ที่มันเป็นเศษพวกเนี้ยข้างในอะก็คือผมปล่อยดูดสดนะครับก็คือดูดสดยังไงไม่ได้ใส่ เวลาผมขับใช่ปะ ผมไม่ใส่ตัวนี้ไม่ได้ใส่ตัวกรองไว้นะครับ ก็คือปล่อยแค่แบบนี้เลยปล่อยดูดสดแบบนี้ไปเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตามรูปเลยครับ อันนี้คือผมเพิ่งรู้นะปกติมันมีน้ำมันดุอยู่อย่างเงี้ยคือมันไม่รู้แต่ผมเปลี่ยนคาบูแล้วผมเอามาทิ้งไว้นะครับแล้วมาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งก็คือเห็นตามรูปกันไปเลยครับ เห็นปะตามรูปไปเลยอะ เศษทรายแบบก้อนใหญ่มากอะครับ แบบนี้นะครับก็คือ ไม่ควรที่จะปล่อยดูดสดนะอันนี้คือผมวิ่งในกรุงเทพนะครับคือมันไม่ค่อยมีดินทรายเหมือนแถวต่างจังหวัดแถวบ้านเกิดผมอะ ถ้าเกิดแถวบ้านเกิดผมใช่ไหมมันจะเป็นพวกแบบดินทรายถนนแบบเนี้ยถนนที่ยังไม่ได้ทำอะเออทรายจะเยอะเลย แต่อันนี้คือมันอยู่ในกรุงเทพไงแล้วมันมีทรายเยอะขนาดนี้ลองคิดดูนะ ขนาดในกรุงเทพนั้นแล้วถ้าเกิดต่างจังหวัดจะเยอะขนาดไหนตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ ก็คิดว่าแบบจะเข้าไปนิดเดียวอะไรประมาณเนี้ย แต่พอแบบเปลี่ยนคาบูแล้วปล่อยน้ำมันออกแห้งแล้วมาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งเจอสภาพตามนี้เลยครับ ตัว นี้นะครับเห็นปะ มองเห็นกันหรือเปล่าครับจะมองเห็นทรายกันแล้วเออ บอกได้คำเดียวว่าห้ามทำห้ามทำเลย ถามว่ามันแรงไหมมันแรงมันแรงกว่าใส่กรองแน่นอนครับแต่ผลเสียก็คือมันจะมีเศษทรายเศษดินเข้าไปทำให้เครื่องยนต์เรา ไปอยู่ในเครื่องยนต์เราอะเออวาล์วก็อาจจะรั่วได้ แล้วก็ลูกสูบอาจจะแบบเป็นรอยมีควันออกได้นะครับถ้าเกิดใครไม่ใส่กรองนะ ถ้าเกิดใส่กรองก็จะเซฟไปได้นิดนึงใส่กรองแบบนี้ดีไหม จะช่วยได้ในประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีพวกเศษเล็กๆที่มันยังจะเข้าไปได้มันต้องเป็นฟองอากาศที่แบบเป็น ที่เป็นแบบเหมือนกรองได้จริงๆอ่ะเออ อันเนี้ยถามว่ามันกรองได้จริงไหม มันก็กรองได้ในระดับหนึ่งนะครับ ดูข้างในดิ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า มันยังมีเศษทรายเหมือนกันนะ ขนาดในกรองตัวนี้นะครับ กรองตัวนี้ผมก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง ถ้าเกิดถอดก็คือรถจะแรงขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ถอดรถก็แรงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เห็นกันปะ ดูไป ใครที่คิดจะปล่อยดูดสุดนะ รับรองได้เลยว่ารถคุณจะวิ่งได้ประมาณสัก อ่ะ หนึ่งปี เอาแบบเต็มที่เลยประมาณหนึ่งปีเลยแล้วกัน หนึ่งปีนี้ก็คือแบบ อื้อหือ เตรียมตัวเสียตังค์ได้เลยอะ ทางที่ดีนะครับ ให้ถ้าเกิดไม่ใส่จริงๆอ่ะ ก็ขอให้ใส่ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาบูเดิม คาบูแต่ง คาบูอะไรก็ตามแต่ คือจะต้องใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่ารถที่เราวิ่งไปตามถนนเรามองไม่เห็นฝุ่นอยู่แล้ว มันฝุ่นมันเล็กไง มันมองไม่เห็นกันอยู่แล้วครับ ก็ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับ แต่ในเครื่องยนต์ผมตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันจะมีเศษทรายเยอะขนาดไหน อันนี้แค่คาบูเฉยๆนะ และถามว่าคาบูตัวนี้ยังใช้ได้ไหม ยังใช้ได้นะครับ แต่ผมก็ต้องเอาไปล้างนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ ถึงจะเอามาใช้งานอีกรอบหนึ่งได้นะครับ แบบนี้ไม่ล้างไม่ได้ครับ ล้างด้วยอะไร ล้างด้วยน้ำมันเบนซิน พวกแก๊สเก้าห้า น้ำมันพวกเนี้ย น้ำมันที่เราเติมอยู่อะ สามารถล้างได้นะครับ เอามาเตือนเฉยๆนะครับ อันนี้ เห็นไหม เพิ่งจะเปิดออกมาสดๆร้อนๆเลย โอ้โห อย่างช็อกเลย เป็นไปได้ไง โอเคครับ ถ้ามีประมาณนี้ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปเจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ